ฝ้าหนาแค่ไหน ฝ้าอะไรฝ้าเลือดฝ้าลมนะคะ หรือจะไม่มีฝ้า หรือจะเป็นสิวแพ้แมสหรือจะเป็นรอยจุดด่างดำที่เกี่ยวกับการที่เราไปกดสิว หรือเราไปบีบสิวแล้วมันมีรอยด่างดำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนใบหน้าที่มันเป็นปัญหาครีมโสมของพี่ฝนใช้ได้หมด แม้กระทั่งคนที่แพ้ง่ายสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้ ครีมโสมกระปุกนี้ 290 บาทเท่านั้นอยู่ในช่วงจัดโปรโมชั่นพี่ฝนขอค่าส่งแค่ 10 บาทก็พอค่ะ ใครที่มีปัญหาต่างๆที่พี่ฝนพูดถึงเอาไปทาก่อนนอนเป็นตัวแรกตัวเดียวส่วนครีมของตัวเองที่ใช้อยู่ ใช้คู่ใช้ร่วมกันได้ไหมพี่ฝนขาใช้ได้ค่ะ แต่แค่ว่าเอาครีมของตัวเองอะค่ะ ไปทาตอนเช้าส่วนครีมของพี่เอาไปทาก่อนนอนนะคะ ทุกคนขาเนี่ยโอ้โหดูออเดอร์พี่ฝนนะคะมาหือมามากๆ ถ้ามันใช้ไม่ดีมันคงไม่มีแบบนี้เนาะหนึ่งกระปุกนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองใช้ ส่วนคนที่เคยลองใช้แล้วนะคะ3กระปุกพี่ฝนจัดส่งให้ฟรีส่วนคนที่ใช้ดีอยู่แล้วเอาไปใช้ทั้งครอบครัว5แถม1โปรโมชั่นเยอะมากด้านล่างนี้กดดูเนาะส่วนใครที่เป็นแฟนคลับของพี่ฝนอยู่แล้วใช้สินค้าแบรนด์ฝนดอกไม้ทุกตัวจัดไปเลยยาสีฟัน1ครีม1 440จัดส่งฟรีดูออเดอร์ด้านหลังพี่ค่ะ